สวัสดีค่ะ นางสาว Titiya Iumsaart วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานของโปรแกรม Crystal POS ในหัวข้อซื้อเชื่อค่ะ ก็เข้าไปที่ Crystal POS นะคะ เข้าไปที่หัวข้อเชื่อเลยค่ะ และเข้าไปที่ซื้อเชื่อ ก็เราซื้อแต่เรายังไม่ได้จ่ายเงินสด แล้วก็กรอกได้ที่ในบิลซื้อเลยค่ะ ว่าเราซื้อ บิลอะที่เราซื้อสินค้าไปนะมีเลขอะไรเลขที่อะไรบ้าง ก็สมมุติเป็น00001สมมุตินะคะ แล้วก็ กด list เลย แล้วก็เลือกบริษัทที่เรา ซื้อกับบริษัทนั้น ก็ต้องไปคีย์บริษัทที่เราจะซื้อก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ว่าเราจะต้องการ บริษัทที่เป็นคู่ค้ากับเราคือบริษัทไหนสมมุติว่าเป็นเราซื้อของมาจากบริษัทฟู้ดแลนด์เลือกสินค้าว่ามาจากเราจะต้องซื้อกระดาษโน้ตเพิ่มเติมเพิ่มสต็อกของเราและ หรือถ้าเป็น สินค้าตัวใหม่อะไรเราก็ไปคีย์ในหัวข้อการเพิ่มสินค้านะคะใน Master File ค่ะ ไปคีย์เพิ่มมาว่า หรือว่าจะกดบวกตรงนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะเป็น บวกมุมขวานะคะ ก็จะมีว่าให้เพิ่มสินค้าของเราว่าเราจะขายอะไรต่อ ก็ซื้อมากระดาษโน้ต7แพ็คแพ็คละ20ทั้งหมด140 บาท เขามีส่วนลดให้เราไหมถ้ามีแล้วก็2%ถ้าไม่มีก็ไม่มี สมมุติได้ส่วนลดอีก 10% ก็จะเขียนว่า14 บาท ทั้งหมด126 บาท ก็แวตรวมในค่ะ ก็จะเป็นการซื้อเชื่อก็กดถูก แล้วกด yes สมมติว่าอีกรอบนึงนะคะ ก็เลขที่ในบิลซื้ออันนี้เป็น0002ก็เลือกเลยค่ะ กิจการร่วมค้าเป็นนิติบุคคลเลือกมา P Construction สมมุติว่าซื้อ เมล็ดฟักทองตามือมา สมมุติว่าซื้อเยอะมาก10ซื้อ10เลย250 บาท ก็แค่นี้เลยค่ะเพราะไม่มีส่วนลดอะไรก็กดถูกแล้วกด yes ก็จะไปอยู่ในรายการทั้งหมดเหมือนเดิมค่ะว่าซื้อเชื่อ มีการรอดำเนินการว่าออกใบวางบิลหรือยังและรับเงิน แล้วหรือยัง รายการจ่ายเงินซื้อเชื่อ หาก็จะสามารถดูได้ค่ะอันนี้ก็ขายเชื่อ ก็รอดำเนินการ รับเงินหรือยัง ถ้ารับเงินแล้วก็กด รอดำเนินซื้อเชื่อกับขายเชื่อก็จะเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบ รอดำเนินการก็คือ อนุมัติหรือยังออกใบวางบิลก็คือการอนุมัติแล้วถ้าสมมติเรากดออกใบวางบิลก็จะขึ้นเลยออกใบวางบิลรับเงินแล้วก็จะไปอยู่เงินก็จะไปอยู่ในกิจการเลยค่ะก็จะเป็นการรับเงินว่าการขายเชื่อของเราเนี่ยบรรลุเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นรอดำเนินการก็ขึ้นรอดำเนินการ แต่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้นะคะเห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นว่าไม่สามารถเปลี่ยนสถานะได้เพราะว่าเราได้รับเงินไปแล้ว ซื้อเชื่อก็เหมือนกันค่ะว่า อีกฝ่ายหนึ่งได้รับเงินหรือยัง อีกฝ่ายหนึ่งออกใบวางบิล เราออกใบวางบิลเสร็จเรียบร้อย เราอีกฝ่ายหนึ่งรับเงินแล้วก็เขียนรับเงินแล้ว แค่นี้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ